สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่พลอยอีกแล้วนะคะ จากช่อง palerploy and Kids นะคะ คลิปนี้พี่พลอยจะมาสอนในเรื่องของการอ่านออกเสียงของสระใน pinyin ให้เพื่อนๆและน้องๆหนูๆได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะ เพื่อนๆและน้องๆหนูๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าสระใน pinyin มีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็ มาดูกันเลย ใน pinyin แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือสระเสียงเดี่ยว และส่วนที่สองก็คือสระผสม เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สระเสียงเดี่ยวกันก่อนนะคะ สระเสียงเดี่ยวใน pinyin มีทั้งหมดหกตัว อ่า ตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวที่หนึ่งคือตัวนี้ อ่านว่า อา อา อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัว O ตัวนี้อ่านว่า O ทำปากกลมๆแล้วก็อ่านออกเสียงค่ะ O อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัว E ตัวนี้ไม่ใช่อ่านว่า A นะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ตัวตัวนี้อ่านว่า เออ เออ อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัว I ตัวนี้อ่านว่า E E อ่า ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัว U ตัวนี้อ่านว่า U U อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัว U มีจุดข้างบน ตัวนี้ห่อปากนิด ห่อปากนะคะ ห่อปากดูปากพลอยค่ะ อือ อือ อ่า ต่อไปจะเป็นสระผสมนะคะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาเรียนในเรื่องของสระที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นำหน้ากันก่อนนะคะ อ่า ตัวสระที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นำหน้ามีตัว ตัวนี้ ตัวนี้อ่านว่า A กับ N A กับ N อ่านว่า อาน อาน นึกถึงสุนัขพันหลังอานนะคะ ออกเสียงแบบนั้นเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว A กับตัว O R กับ O อ่านว่า เอา เอา ตัวต่อไปตัว A กับตัว E A กับ I อ่านว่า I I อ่าตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป A N G อ่านว่า อัง อัง อ่า อ่า ต่อไปจะเป็นสระที่ขึ้นต้นด้วยตัว O นำหน้านะคะ สระที่ขึ้นต้นด้วยตัว O นำหน้าจะมีสองตัว อ่า เรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ O N G อ่านว่า อง อง อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป O กับ U หรือ O กับ U ก็คือตัว O O O ต่อไปนะคะจะเป็นสระที่ขึ้นต้นด้วยตัว E หรือว่าตัว E นำหน้านะคะ สระที่ขึ้นต้นด้วยตัว E นำหน้าจะมีทั้งหมดสี่ตัว เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ อ่า ตัวนี้อ่านว่า เอิน E กับเนอ อ่านว่า เอิน เอิน อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัว E กับตัว I เอ กับ E อ่านว่า A A ทำปากแบนๆ แล้วก็อ่านออกเสียงค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะยากนิดนึง ปลายลิ้น แตะที่เพดานแข็ง แล้วก็อ่านออกเสียงค่ะ เออ เออ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป E N G ตัว เอ ตัวเนอ แล้วก็ตัวเกอ อ่านว่า เอิง เอิง อ่า เข้าใจไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสระที่ขึ้นต้นด้วยตัว E หรือว่าตัว I นำหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้ ตัว E กับตัว R ตัว ตัว I กับตัว A อ่านว่า เอีย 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 อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัว E กับตัว เอ ตัว ตัว I กับตัว E อ่านว่า E A E A อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัว E กับตัว U ตัว E กับ U อ่านว่า U U อ่าตัวต่อไป ตัวต่อไปตัว e กับตัว n i กับ n อ่านว่า in in ตัวนี้อ่านเหมือน in ภาษาอังกฤษเลยค่ะ อืม อ่าตัวต่อไปตัว e กับตัว r แล้วก็ตัว o i a o อ่านว่า เอียว เอียว อ่า นึกออกใช่ไหมคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัว e ตัว r แล้วก็ตัว n I a n อ่านว่า เอียน เอียน อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัว e N G I N G อ่านว่า อิง อิง ตัวอิงนี่อ่านอ่านอ่านคล้ายๆภาษาอังกฤษเลยค่ะ อืม ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัว I A N G หรือ E R N G I A N G อ่านว่า เอียง เอียง ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป I O N G E O N G I O N G อ่านว่าเอียง เอียง ต่อไปจะเป็นการอ่านออกเสียงสระที่ขึ้นต้นด้วยตัว U หรือว่าตัว U นำหน้านะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้ตัว U กับตัว R ตัว U กับ A อ่านว่ากวะวา วา อ่า ตัวต่อไป ตัว U A I U R E อ่านว่า Y Y อ่า ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัว U กับ E ตัว U กับตัว I อ่านว่า อุย อุย อ่า ตัวต่อไป ตัวต่อไปคือตัว U กับ O ตัว U กับตัว O อ่านว่า อู อู ตัวต่อไป ตัว U กับตัว N U กับ N อ่านว่า อิน ห่อปากค่ะ ห่อปากดูปากไว้นะคะ อิน อิน อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป U A N G U R N G อ่านว่า วัง วัง อ่า ตัวต่อไปค่ะ <coughs> ตัวต่อไป คือตัว U R N U A N อ่านว่า อวน อวน อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคือตัว ตัว U แล้วก็จุดสองจุดข้างบน แล้วกับตัว E ตัวนี้จะยากหน่อย ห่อปากเหมือนกันค่ะ ดูปากไว้นะคะ เย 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 今天学汉语拼音怎么样？难吗？但是没关系，请大家慢慢学，不要着急。เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการอ่านออกเสียงของสระใน pinyin ตัวห่อปากกับตัวขึ้นลิ้นมันอาจจะออกเสียงยาก เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาเราอะเนาะ สำหรับน้องๆและเพื่อนๆที่เพิ่งเรียนใหม่ นะคะ ก่อนจากกันวันนี้พี่พลอยจะขอให้ข้อคิดเป็นภาษาจีนสักนิดนึง学中文要像开学的第一天一样。最重要的是，请大家多多温习，不要半途而废。เรียนภาษาจีนจะต้องมาเรียนให้ต่อเนื่องเหมือนกับวันแรกที่มาเรียน และที่สำคัญที่สุดจะต้องทบทวนบ่อยๆ แล้วก็อย่าละทิ้งกลางคันนะคะ สำหรับวันนี้พี่พลอยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจ๊เจียน